สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Dan Henry กันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ นาฬิกายี่ห้อ Dan Henry เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะที่ชื่นชอบนาฬิกาแนว chronograph นะฮะ น่าจะเคยแบบมีการไป search Google นะว่าแบบมีนาฬิกา chronograph ราคาไม่แพงยี่ห้อไหนหรือว่ารุ่นไหนน่าสนใจบ้างในตลาดอะไรแบบเนี้ยนะครับ เจ้าตัว Dan Henry นั่นแหละมันก็จะเป็นนาฬิกาที่ติดชาร์ตแบบพวก top chronograph watch อะไรแบบนี้ตลอดเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่มันฮิตที่สุดของ Dan Henry เนี่ยมันคือรุ่น หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ซึ่งมันจะเป็นรุ่นที่หน้าตาเนี่ยเป็นออกแนว chronograph vintage นะฮะ ดูแบบเรียบๆมินิมอลมากๆ ให้อารมณ์เหมือนแบบ Rolex Paul Newman อะไรแบบนี้นะครับ แต่อีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเจ้า หนึ่งเก้าหกสี่ ตัวนี้นี่แหละ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลง detail ที่เรือนนี้กันนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมแวะไปให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่า Dan Henry เนี่ยเวลาเขาส่งมานะฮะเขาก็จะมาในแพ็กเกจที่แบบดูแปลกตานะ ไม่ค่อยเห็นใน micro brand ยี่ห้ออื่นๆนะครับ คือกล่องของนาฬิกาเนี่ยจะมาเป็นแท่งทรงกระบอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ต้องหมุนออกมาก่อนแบบนี้ และด้านในเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นคล้ายๆซองผ้านะฮะ พันเชือกมาแบบนี้นะ แล้วเราก็ต้องคลี่ออกมาแบบนี้นะครับซึ่งนาฬิกาเดิมทีอ่ะมันจะแบบพับมาแบบนี้นะฮะห่อพลาสติกมานะแล้วก็สอดมาแบบนี้ เราก็จะเปิดมาแล้วก็เจอ สาม ช่องแบบนี้ นาฬิกาก็จะอยู่ช่องหนึ่งนะฮะใส่สายหนังมาให้นะครับมันจะมีสายแบบเม็ดข้าวแบบนี้มาให้ด้วยนะฮะดูแบบคลาสสิกดูวินเทจมากๆนะครับแถมมาให้ด้วยเลยกับซีรีส์นี้นะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยก็เป็นพวกใบรับประกันการ์ดต่างๆนานานะฮะก็ไม่มีอะไรมากไอ้ตัวซองผ้าแบบนี้มันก็ใช้เป็นแบบ travel case ได้ด้วยอ่ะเวลาเราจะไปเที่ยวนะฮะเก็บนาฬิกาสักสามเรือนนะฮะแล้วก็พันๆๆกันไปแบบนี้ผมว่าก็ค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันต่อเลยนะฮะ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาในระบบ chronograph นะฮะ มีวงมาให้ สาม วงนะฮะ แล้วก็คู่สีเนี่ยเป็นแบบแพนด้าที่หน้าตาดูดีมากๆนะครับ ตัวเครื่องของเรือนนี้เป็นเครื่องของทาง Seiko นะฮะ เป็นระบบควอตซ์นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นระบบที่เรียกว่า Mega Quartz นะ ก็คือเวลาเรากดจับเวลานะฮะที่ด้านบนขวาเนี่ย เข็ม chronograph เนี่ยมันจะกวาดไปช้าๆแบบนี้คล้ายๆกับอารมณ์แบบเครื่อง automatic เลยนะฮะ แล้วพอกด reset นะฮะ มันก็จะ fly back กลับไปแบบนี้นะครับ ดูแบบเป็นเครื่องนาฬิกาที่มีความแบบเป็นกลไกอะมากกว่านาฬิกาควอตซ์ทั่วไปที่มันจะกระดิกทีละหนึ่งวินะฮะ ส่วน sub dial สามวงเนี่ยใช้จับเวลาจริงๆแค่วงเดียวนะฮะ ก็คือวงด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นหน่วยวัดในหลักนาทีนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นหน่วยที่เอาไว้ดูเวลาในหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนด้านล่างเนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นเข็มวินาทีจริงๆของตัวนาฬิกานะฮะ สีหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างจะไปทางขาวนวลๆนะฮะคือไม่ได้ติด off-white หรือว่าไม่ได้ติดสีครีมอะไรมากนะฮะ ถือว่าเป็นขาวที่ค่อนข้างจะใสแล้วก็เคลียร์ไม่ได้ดูเก่าไม่ได้ดูวินเทจจัดอะไรขนาดนั้นนะฮะ ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มี lume ขีดเล็กๆมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ สีขาวๆเนี่ยก็เป็น lume นะฮะ แต่ว่าเป็น lume ที่แบบเอาจริงๆนะ เข้าที่มืดปั๊บเนี่ยแทบมองไม่เห็นความเรืองแสงเลยนะครับ คือเรืองแสงได้แบบน้อยมากๆนะฮะ อันเนี้ยไม่ต้องไปคาดหวังเลยว่า lume มันจะสวยงามนะครับแต่เขาก็ชดเชยด้วยความที่ ตัว marker ขีดชั่วโมงอะไรแบบนี้ผมว่าเขาขัดเงาแล้วก็มี detail ที่สวยงามดีมากนะฮะมีความเนี้ยบมีความเล่นแสงในระดับที่แบบโอเคมากเลยอะจริงๆเวลาแบบเย็นๆอะไรแบบนี้แสงมันก็สะท้อนมาบนเข็ม marker พอเห็นเวลาได้ดีอยู่นะครับไม่จำเป็นจะต้องพึ่ง lume สถานเดียวนะฮะแล้วก็มีการเล่น detail ตรงเข็ม chronograph อันนอกสุดตรงนี้อันบนนะฮะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆด้วยนะครับซึ่งดูจากในรูปนะฮะหลายๆคนอาจจะนึกว่าเป็นสีน้ำเงินด้านๆนะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินที่มีความเงาแล้วก็มีความเล่นแสงสะท้อนแสงได้ดีมากๆเลยนะครับมองบางมุมเนี่ยมองไม่ออกเหมือนกันนะว่าเป็นสีน้ำเงินด้วยซ้ำนะฮะเพราะมันเข้มมากๆเลยซึ่งมันต้องเจอแดดแบบชัดๆหน่อยนะครับเราถึงจะเห็นสีน้ำเงินจากเข็มตรงนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี tachymeter ด้วยนะฮะแต่แน่นอนว่าด้วยความที่ tachymeter เนี่ยมันซ่อนอยู่ด้านในหน้าปัดใช่ไหมฮะแล้วตัวกระจกเนี่ยมันเป็นกระจกแบบโดมมากๆนะครับโดมแบบโค้งแบบนี้เลยอะถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นถึงความนูนเลยนะฮะซึ่งทำให้การอ่านค่าของ tachymeter เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะยากนะเพื่อนๆจะแทบไม่เห็นเลยนะฮะว่าขอบด้านนอกเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็น tachymeter เนี่ยมันเป็นเลขอะไรบ้างนะฮะคือจะเห็นแค่ด้านล่างอะตรงที่มันไม่ได้สะท้อนแสงนะแต่ด้านบนเนี่ยยังมองไม่ออกเลยว่าคำว่า tachymeter อยู่ตรงไหนนะฮะซึ่งต้องหมุนไปหมุนมาถึงจะเจอนะครับว่าอ่ะมันซ่อนอยู่ตรงซ้ายบนนี้เองนะฮะคำว่า tachymeter และพวกนี้ก็เป็นตัวเลขตามมาตรฐานนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะในการอ่านค่าตัว tachymeter นะครับแต่แน่นอนว่าในการใช้งานจริงอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะฮะมันก็เป็นแค่การดีไซน์หน้าปัดให้มันดูเท่ดูแบบมีความ chronograph นะฮะแล้วก็ไอ้กระจกแบบนี้มันเป็นกระจกแบบ mineral crystal เลยนะฮะไม่ได้เป็น sapphire นะครับแต่ในสเปคบนเว็บไซต์นะเขาบอกว่าเป็น mineral crystal ที่มีการเคลือบ sapphire coating มาซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเพิ่มความทนทานให้กับกระจก mineral crystal ทั่วไปอ่ะให้มันทนทานได้ใกล้เคียงกับ sapphire ขนาดไหนนะครับแต่จากการใช้งานนะครับก็พบว่ามันก็ไม่ได้มีรอยอะไรเกิดขึ้นได้ง่ายๆเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เวลาเราหมุนไปหมุนมาเนี่ยบางมุมอ่ะมันก็จะมีการสะท้อนฝ้าๆที่แบบติดสีม่วงๆมานิดนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่ามันมีการเคลือบสาร anti reflect coating บางอย่างมานะคือบางมุมที่แบบไม่ได้เจอแสงจัดๆมากอ่ะมันก็ถือว่าค่อนข้างจะเคลียร์นะฮะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาที่ทรงกระจกมันโดมๆแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าแบบดูเวลาได้ดีกว่าที่คิดมากๆเลยอ่ะเพราะปกติมันจะสะท้อนเละเทะกว่านี้มากๆนะครับส่วนตัวเคสเนี่ยก็มีการเล่น detail มาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะตัวขอบ bezel ตรงนี้จะเป็นการขัดเงาใช่ไหมฮะแต่พอหันมาด้านข้างนะก็จะมีการเห็น layer นะครับว่ามีส่วนขัดด้านมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบด้านล่างเนี่ยก็เป็นขัดเงาสลับกันไปด้วยนะครับตัว lug เนี่ยก็เป็น lug แบบเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะฮะก็จะให้อารมณ์แบบแนววินเทจนะแล้วก็มีความเป็นเดรสประมาณหนึ่งเลยนะครับส่วนตรง crown เนี่ยก็มีโลโก้ ดี เอช นะฮะเป็น Dan Henry สลักไว้ด้วย crown เนี่ยก็ไม่ได้เป็น screw down นะฮะแล้วเวลาเราดึงมาหนึ่งทีเนี่ยแล้วเราหมุนปั๊บนะฮะมันก็จะแบบไม่ได้มีอะไรขยับบนหน้าปัดนะฮะเพราะจริงๆรุ่นนี้มันจะมี option ให้เลือกด้วยว่าจะมีช่องวันที่ไหมนะครับผมก็ชอบ clean clean ก็เลยไม่ได้เลือกช่องวันที่มาดังนั้นตำแหน่ง crown ตำแหน่งแรกเนี่ยมันก็เลยหมุนช่องวันที่ไม่ได้นะฮะพอดึงมาทีนึงเนี่ยถึงเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับอันนี้เข็มก็จะวิ่งตามที่เราต้องการละส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะมี detail อย่างหนึ่งนะครับที่เป็นไอเดียเก๋ๆของทาง Dan Henry นะฮะคือฝาหลังแต่ละเรือนเนี่ยมันจะมีรถยนต์รถ Sport ในตำนานเนี่ยแต่ละยี่ห้อหรือว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันไปนะฮะอย่างรุ่น หนึ่งเก้าหกสี่เนี่ยเขาก็ใช้ Aston Martin ดี บี ไฟว์ นะฮะ ที่เป็นรถแบบตำนานเลยอะของ Aston Martin นะครับมาสลักอยู่บนด้านหลังตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ผมว่าดีมากนะเพราะว่ามันเป็นการเล่น detail ที่แบบมันมีความนูนมีความเป็น ทรี ดี ด้วยนะครับไม่ใช่แค่แบบเอาฝาหลังธรรมดานะแล้วก็มาเลเซอร์อันนั้นนะผมว่าทำได้ง่ายเกินไปนะอันนี้ถือว่าเป็นฝาหลังที่สวยงามมากนะแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์สุดๆนะฮะตรงเนื้อตรงนี้ก็เป็นพ่นทรายด้านมานะฮะแล้วก็ตรงตัวรถเนี่ยจะเป็นเงาเงานูนๆขึ้นมาเลยดูมีมิติมากๆเลยส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยก็มีบอกไว้นะฮะเป็น stainless steel อะไรแบบนี้นะแล้วก็กันน้ำได้ ห้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็ Dan Henry เนี่ยแทบจะทุกเรือนของเขาเนี่ยเขาจะระบุว่าเป็น limited edition หมดเลยนะฮะอย่างเรือนนี้ก็ทำมาแค่ หนึ่งเก้าหกสี่ เรือนนะฮะก็ตามเลขรุ่นเลยแหละส่วนสายที่เขาให้มาเนี่ยเริ่มจากสายหนังก่อนนะฮะก็เป็นสายที่แบบคุณภาพดีใช้ได้เลยนะครับมีความนิ่มโอเคมากนะ texture เนี่ยดู soft ๆละมุนละมุนนะฮะเวลาจับๆเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นหนังที่มีราคานะครับไม่ได้แบบดูถูกๆเท่าไหร่ด้านหลังเนี่ยก็มีปั๊มโลโก้ไว้ให้นะฮะอันนี้ก็เริ่มเริ่มเปื้อนๆบ้างละเพราะผมก็ใส่มาพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการบอกไซส์ของสายด้วยนะครับสายเนี่ยความกว้างส่วนติด lug ตรงนี้อยู่ที่ สิบเก้า มิลนะฮะแล้วก็ส่วน buckle เนี่ยสิบหก มิลสายหนังที่เขาให้มาเนี่ยจริงๆผมต้องเจาะรูเพิ่มถึงสองรูด้วยกันนะฮะเพราะว่าใส่ด้วยรูที่เขามีให้มาเนี่ยหลวมมากนะครับใส่ไม่ได้เลยนะอันนี้ต้องเจาะรูแบบเยอะพอสมควรเลยนะฮะแต่ก็ด้วยความที่สายเขามันเรียวอ่ะจริงๆมันสามารถเจาะรูได้อีกประมาณ สองสาม รูเลยนะครับดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมนะก็ใส่ได้สบายมากนะฮะพอขึ้นข้อแล้วเนี่ยออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะถือว่าเป็นนาฬิกาที่ขึ้นข้อแล้วดูโอเคมากๆนะครับเพราะว่าขนาด case size ของเขาเนี่ยวัดออกมาเนี่ยได้ประมาณ สามสิบเจ็ด ปลายๆก็ประมาณเกือบๆสามสิบแปด นั่นแหละนะฮะส่วน lug to lug เนี่ยถือว่าแบบไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก ทำให้เวลาอยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วของผมเนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะฮะ feeling การสวมใส่เรือนนี้นะมันแบบให้กลิ่นอายความวินเทจมากๆอ่ะแล้วก็หน้าตาเนี่ยมันดูเป็น chronograph ที่มีสไตล์มากๆนะฮะคือจริงๆหน้าตา chronograph แบบนี้มันก็มีหลายยี่ห้อทำนะฮะอย่างเช่น Hamilton อะไรแบบนี้เขาก็จะมี chronograph ที่หน้าตาเป็นออกแนววินเทจแบบนี้อยู่ด้วยนะครับซึ่งอันนั้นก็แบบแพงเหมือนกันนะฮะราคาก็เฉียดเฉียดแสนเลยอะแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นหน้าตาที่ดูดีมากนะถ้าเทียบกับราคาที่เราจ่ายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสายแบบเมล็ดข้าวที่เขาแถมมาให้ดูด้วยนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เด็ดพอๆกันเลยนะคือสายดำที่เขาให้มาเนี่ยก็ดู match กับตัวหน้าปัดมากๆนะครับแต่สายแบบเมล็ดข้าวมันก็ดูแบบวินเทจจัดมากอะคือชอบทั้งคู่เลยนะฮะใส่สายเม็ดข้าวเข้าไปแล้วปั๊บเนี่ยออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะสวยมากนะครับคือแบบมันมีความเล่นแสงของตัวสายเนี่ยมา match กับตัวหน้าปัดที่มันมีความเงาเงานะฮะมี marker ต่างๆขอบเงาๆเนี่ยคือผมว่าลงตัวสุดๆเลยสำหรับสายแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อสายพวกนี้เองนะครับเขาก็แถมมาให้ทั้งคู่เลยนะฮะโดยที่สายที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสายที่คุณภาพดีเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะคือทีแรกผมคิดว่านาฬิการาคาแบบไม่ถึงหมื่นนะแล้วก็ให้สายแถมมาเยอะแยะแบบนี้นะฮะอาจจะแบบไม่ได้ดีมากใช่ไหมแต่ว่าพอมาดูปั๊บเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะครับเป็นเหล็กตันๆนะฮะแต่ละข้อก็แบบความคมอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆเลยอาจจะขัดใจนิดหน่อยตรง buckle อ่ะที่ผมไม่ชอบ buckle สายแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น buckle ที่ ดูแบบหาเจอได้ง่ายในพวก AliExpress อะนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ส่วนเดียวเลยนะที่ไม่ได้ happy เท่าไหร่ แต่ส่วนอื่นเนี่ยผมว่าโอเคมากๆนะฮะ ส่วน Micro Adjust เนี่ยมีมาให้แค่ประมาณ สอง รูนะฮะ แต่ก็แบบไม่ได้ซีเรียสเลยเลยนะ เพราะว่าข้อของสายเนี่ยมันเล็กอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยปรับนิดเดียวมันก็เข้าข้อละ ซึ่งสายเหล็กเนี่ยผมก็ตัดข้อไปเกลี้ยงเลยนะฮะ คือแบบตัดไม่เหลือเลย ดังนั้นสายเหล็กเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนข้อมือเล็กสุดเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับ เล็กกว่านั้นเนี่ยน่าจะใส่ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่านะ feeling เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปกับตัวสายหนังพอสมควรเลยนะครับ มันแบบวินเทจจัดไปเลยนะฮะ ใครที่ชอบนาฬิกาวินเทจมากๆเนี่ยเห็นแล้วผมว่าต้องมีสะเทือนแน่นอนอะซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะผมก็แบบใช้มันทั้งสองสายเลยอะถือว่าแปลกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาหนึ่งเรือนเนี่ยผมก็จะมีสายที่แบบคิดว่าแบบมันน่าจะเข้ากันแค่สายเส้นเดียวนะฮะ แล้วก็ใส่สายเส้นนั้นยาวๆเลย แต่อันเนี้ยเรียกได้ว่าสลับไปสลับมาบ่อยมากนะฮะ ชอบทั้งคู่เลย ซึ่งสำหรับเพื่อนๆเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบกันเลยนะครับว่าใครชอบแบบไหนเพราะเขาก็แถมมาให้ทั้งคู่อยู่แล้วนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้นะฮะจากหน้าเว็บอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับคูณเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณกลมๆก็ประมาณ เก้าพัน บาทนะฮะแล้วก็เวลาเข้าประเทศไทยมาเนี่ยผมโดนภาษีไปด้วยอีกประมาณสักเกือบๆเจ็ดร้อย บาทอะสรุปแล้วเนี่ยก็จ่ายไปประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย แถวๆนี้นะครับซึ่งถือว่าโอเคมากนะฮะ เก้าพันเจ็ดร้อย กับคุณภาพที่ได้แล้วก็หน้าตาที่แบบดูดีดูแบบใส่แล้วแบบ happy มากๆนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปซื้อตามได้เลยนะฮะเป็นหนึ่งเรือนที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยทีเดียวในความคิดของผมนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ